สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .สาม ทุกคนวันนี้พบกับครูประสิทธิ์เจนสิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องประเทศในทวีปอเมริกาใต้ครับ ทวีปอเมริกาใต้เป็นดินแดนที่อยู่ในซีกโลกใต้มีดินแดนต่อเนื่องมาจากทวีปอเมริกาเหนือโดยมีคอคอดปานามาต่อเชื่อมพื้นที่ของทั้งสองทวีปเข้าด้วยกัน และมีมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ล้อมรอบ ทวีปอเมริกาใต้มีประชากรรวม สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคนเป็นทวีปที่มีประชากรมากเป็นอันดับห้าของโลก รองจากทวีปเอเชียทวีปแอฟริกาทวีปยุโรปและทวีปอเมริกาเหนือ ประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ทวีปอเมริกาใต้มีประเทศทั้งหมด สิบสาม ประเทศและดินแดนที่ขึ้นอยู่กับชาติยุโรปอีกสามแห่งได้แก่เฟรนช์เกียนาของประเทศฝรั่งเศสหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ ของสหราชอาณาจักร และหมู่เกาะเนเธอร์แลนด์แอนทิลลีสของประเทศเนเธอร์แลนด์ สำหรับประเทศในทวีปอเมริกาใต้ประกอบด้วย หนึ่ง ประเทศบราซิล สอง ประเทศอาร์เจนตินา สาม ประเทศโคลอมเบีย สี่ ประเทศชิลี ห้า ประเทศปารากวัย หก ประเทศโบลิเวีย เจ็ด ประเทศอุรุกวัย แปด ประเทศเปรู เก้า ประเทศเอกวาดอร์ สิบ ประเทศเวเนซุเอลา สิบเอ็ด ประเทศกายอานา สิบสอง ประเทศซูรินาเม สิบสาม ประเทศตรินิแดดและโตเบโก อารยธรรมทวีปอเมริกาใต้ ทวีปอเมริกาใต้เป็นแหล่งอารยธรรมดั้งเดิมของอาณาจักรอินคา มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ประเทศเอกวาดอร์ เปรู โบลิเวีย และชิลี ซึ่งมีอารยธรรมสำคัญได้แก่ การนำหินมาปูถนน การทำสะพานแขวนด้วยเชือกข้ามแม่น้ำ การทำเครื่องประดับด้วยทองคำและเงิน ต่อมาประเทศสเปนได้เข้ามายึดครองอาณาจักรอินคา ทำให้เกือบทุกประเทศในทวีปอเมริกาใต้ตกเป็นอาณานิคมของประเทศสเปน ยกเว้นประเทศบราซิลเท่านั้นที่ตกเป็นอาณานิคมของประเทศโปรตุเกส และทุกประเทศในทวีปอเมริกาใต้ได้รับเอกราชภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แม่น้ำแอมะซอน แม่น้ำแอมะซอนเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกและป่าฝนเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีพื้นที่รวม เจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่แปดประเทศคือบราซิลเปรูโบลิเวียโคลอมเบียเอกวาดอร์เวเนซุเอลาซูรินาเมและดินแดนเฟรนช์เกียนา นอกจากนั้นแม่น้ำแอมะซอนยังเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับสองของโลกรองจากแม่น้ำไนล์ในทวีปแอฟริกา มีความยาว หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรมีต้นน้ำอยู่ในเขตเทือกเขาแอนดีสและไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกในเขตประเทศบราซิล ป่าแอมะซอนเป็นพื้นที่ที่มีพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าชนิดต่างๆเป็นจำนวนมาก สัตว์ที่รู้จักกันทั่วไปได้แก่ปลาปิรันย่างูยักษ์อนาคอนดาอีกัวน่ากบพิษ นกฮัมมิงเบิร์ด และเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนประมาณร้อยละยี่สิบที่หมุนเวียนอยู่ทั่วโลกกล่าวได้ว่าแอมะซอนเป็นปอดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ใบงานเรื่องประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ให้นักเรียนทำแผนภาพความคิดหรือ Mind Mapping สรุปประเทศในทวีปอเมริกาใต้ โดยมีภาพประกอบและตกแต่งให้สวยงามสำหรับนักเรียนกลุ่ม A ให้ทำประเทศบราซิล นักเรียนกลุ่ม B ทำประเทศอาร์เจนตินา เสร็จแล้วก็ส่งในช่องทาง Google Classroom นะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาเรื่องประเทศในทวีปอเมริกาใต้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ